เมนูสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เน่จะทำเป็นเมนูดัลโกน่าคอฟฟี่ค่ะ วันนี้เน่มาแชร์เป็นสูตรดัลโกน่าคอฟฟี่แล้วก็ Thai tea dalgona coffee แล้วก็มัทฉะดัลโกน่าคอฟฟี่ค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาทำเมนูอร่อยๆนะคะ เมนูสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่จะทำเป็นเมนูดัลโกน่าคอฟฟี่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วดัลโกน่าคอฟฟี่เนี่ยเน่เคยมีแชร์ไว้เมื่อสักปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีคำถามเข้ามาค่ะว่าเพิ่งจะมาเปิดเจอคลิปแต่อยากจะได้เมนูที่ว่าเราสามารถใส่ดัลโกน่าคอฟฟี่ได้อร่อยๆนะคะเน่ก็เลยว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแชร์เมนูต่างๆกันนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเน่จะมาเริ่มต้นทำดัลโกน่าคอฟฟี่หรือว่ากาแฟฟองนมกันก่อนนะคะสำหรับสูตรการทำตัวกาแฟฟองนมอะค่ะหรือว่าฟองกาแฟเนี่ยค่ะเราก็จะมีส่วนผสมที่ใช้อยู่แค่นี้เองนะคะเน่จะมีตัวกาแฟสำเร็จรูปค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอันนี้วันนี้เน่ก็เลือกใช้เป็นตัวเนสกาแฟเรดคัพค่ะแล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีน้ำร้อนเท่านี้เองค่ะส่วนผสม3อย่างนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นดูกันเลยค่ะสูตรส่วนผสมนะคะอัตราส่วนเขาก็คือ1ต่อ1ต่อ1นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่กาแฟ1ช้อนเราจะใส่ตัวน้ำตาลทราย1ช้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนที่1ช้อนค่ะถ้าเราใส่5ช้อนก็คือทุกอย่างก็5หมดเลยนะคะเดี๋ยวเน่จะทำ5ช้อนเลยนะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะว่าเราสามารถที่จะทำดัลโกน่าคอฟฟี่หรือว่าทำฟองนมกาแฟมาเนี่ยค่ะมาทีละเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำใส่เมนูต่างๆนะคะมาตามดูกันค่ะว่าเมนูต่างๆที่เราใส่เราให้อร่อยนะคะเราจะใส่เมนูอะไรกันบ้างนะคะเริ่มต้นทำกาแฟฟองนมกันก่อนค่ะเดี๋ยวเน่จะใส่ตัวกาแฟนะคะ5ช้อนตวงนี้นะคะเน่ก็ใส่มาเลยค่ะทำทีละเยอะๆสมมุติว่าเราเป็นร้านกาแฟเราสามารถทำเก็บเอาไว้ได้เลยนะคะอันนี้1ค่ะ2 3 4 5พอเราใส่กาแฟไป5นะคะเราก็จะมาตักน้ำตาล5ช้อนค่ะ1 2 3 4 5แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะตามด้วยน้ำร้อน5ช้อนค่ะนี่ก็น้ำร้อนมาเรียบร้อยนะคะตักเลยค่ะ5ช้อน1 2 3 4 5เสร็จแล้วค่ะนี่ก็คือจะใช้มาเป็นเครื่องผสมอาหารนะคะที่เรามาตีวิปครีมกันนี่แหละค่ะหรือบางคนใช้เป็นตะกร้อก็ได้นะคะที่เราแบบว่าตีไข่อะไรเงี้ยค่ะหรือถ้าเราทำทีละน้อยๆใช้เป็นตัวก้านปั่นฟองนมอย่างนั้นก็ได้นะคะแต่นี้เน่ทำเยอะก็เลยขออนุญาตใช้เครื่องมือใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็จัดการตีเลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เน่ก็ปั่นจนเขาตั้งยอดกันอย่างนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ 4-5 นาทีค่ะ เราก็จะได้ยอดมาแบบนี้เลย เหมือนเราได้วิปครีมกาแฟมาเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่นะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะเอาไปแช่เย็นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นเมนูแรกนะคะ เน่จะมาทำเป็นเมนูดัลโกน่าคอฟฟี่แบบ original เลยค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะ ใช้แก้ว 16 ออนซ์ค่ะ นมสดรสจืดนะคะ 4 ออนซ์ค่ะ นี่ก็เทใส่เลยนะคะ นมสดรสจืด 4 ออนซ์ ตอนนี้เรากำลังทำเป็นเมนูดัลโกน่าคอฟฟี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นเมนูกาแฟนมธรรมดานี่เองค่ะ ตัวครีมฟองกาแฟนะคะ ที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาใส่ตัวถุงบีบวิปครีมนะคะ เพื่อที่ว่าสะดวกเวลาที่เราใช้งานค่ะ แล้วก็มาเทใส่เอาไว้เลย แล้วก็แช่เย็นเอาไว้ใช้งานได้นะคะ เหมือนเราทำวิปครีมกาแฟเอาไว้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ วิปปิ้งครีม นมสดรสจืดนะคะ 4 ออนซ์ค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งนะคะ ลงมาแค่แบบพอดีพอดีกับนมแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหลือพื้นที่ข้างบนค่ะ มาใส่ตัวครีมฟองนมกาแฟของเรากันนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะก้าน พอเราใส่ตัวที่บีบวิปครีมไว้แบบนี้ค่ะ ถุงบีบวิปครีมค่ะ มันก็จะทำให้เราง่ายนะคะ สะดวกเวลาเราใช้งานค่ะ นี่ก็จัดการ บีบลงมาเลยนะคะ ปานประหนึ่งว่าเรามีวิปครีมค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะใช้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้มาเป็นดัลโกน่าคอฟฟี่แก้วแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ฟองกาแฟที่เราทำเอาไว้เรียบร้อยอย่างเงี้ยเราก็แช่เย็นเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปค่ะ เนี่ยจะมาพาทำเมนูอร่อยๆนะคะ อีกเมนูหนึ่งเราจะทำเป็นไทยทีดัลโกน่าคอฟฟี่ค่ะ เนี่ยก็เตรียมน้ำชาไทยเอามาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำชาไทยที่เราทำน้ำชาเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็ทำน้ำชามาเรียบร้อยแล้ว เอาแก้วมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะมาเทนมสดรสจืดนะคะ มาที่ 3 ออนซ์ค่ะ แล้วก็นมผสมค่ะ นมผสมเนี้ยจะใส่มา อันนี้ก็คือถ้าเราต้องการให้มีความชาไทยให้เราหวานหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเอาแบบไม่หวานเลยก็ได้ ก็เป็นนมสดรสจืดอย่างเดียว นมผสมไม่ต้องใส่นะคะ เนี่ยใส่นมผสมค่ะ ลงมาที่ 1 ออนซ์ ก็คือไม่ได้หวานจัดมากนะคะ นมผสม 1 ออนซ์ เทใส่รวมไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะคะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เนี่ยจะใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเราจะใส่เกือบเต็มแก้วแบบนี้นะคะ ยังไม่เต็มแก้วนะ แล้วเสร็จแล้วค่ะเน่จะเทชาไทยที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะ2ออนค่ะ นี่น้ำชาไทยของเรานะคะ ที่เราทำเก็บเอาไว้ค่ะ ก็เดี๋ยวเน่จะวางลิงก์ของน้ำวิธีการทำชาไทยไว้นะคะ จะได้แบบว่าไปดูย้อนหลังได้ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย โฟมกาแฟของเราเลยค่ะ นี่ก็ไปเอาโฟมกาแฟที่เราแช่เย็นเอาไว้นะคะ เอามา top หน้าเลย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ เมนูนี้นะคะก็คือ Thai tea dalgona coffee ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้โฟมกาแฟเนี่ยก็ยังมีความเหลืออยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแก้วนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นมัทฉะกันบ้างนะคะ เพราะว่าเน่ว่ามัทฉะกับดัลโกน่าคอฟฟี่เนี่ยเขาก็เข้ากันดีๆค่ะ เน่ก็เตรียมมัทฉะมานะคะ วันนี้ใช้เป็นมัทฉะของ Oriental Coffee ค่ะ เป็นมัทฉะ 100% นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนมาที่ 2 ออนค่ะ น้ำร้อน 2 ออนเน่จะใส่ผงมัทฉะนะคะที่ 2 ช้อนชาค่ะ 2 ช้อนชาแบบ teaspoon แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อย เราก็มาทำในส่วนของนมกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่นมสดรสจืดค่ะ ที่ 3 ออน ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ ก็คือแค่นมสดรสจืดแค่นี้พอแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบบทานง่ายๆ หวานหน่อยนะคะ เราก็จะใส่นมผสมเพิ่มขึ้นมาค่ะ เนี่ยก็จะใส่นมผสมลงมาที่ 1 ออนนะคะ ก็คือนมข้นหวาน 20 ml นมข้นจืด 10 ml ค่ะ เทผสมลงมาเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันเรียบร้อยเนี่ยก็จะใส่น้ำแข็งค่ะ สูตรที่เราจะ top หน้าด้วยดัลโกน่าคอฟฟี่หรือว่าฟองนมกาแฟเนี่ย น้ำแข็งเราจะไม่ใส่เต็มแก้วนะคะ เพราะว่าจะเหลือพื้นที่ไว้จะได้มีความแบบได้บีบโฟมนมได้ค่ะเนี่ยก็เลยจะใส่น้ำแข็งมายังไม่เต็มแก้วนะคะ เราก็มัทฉะที่เราผสมละลายน้ำร้อนไว้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยดัลโกน่าคอฟฟี่หรือว่าโฟมกาแฟของเราค่ะ ที่เราทำแช่เย็นเอาไว้เนี่ยค่ะ ก็เก็บเอาไว้สำหรับ top หน้าได้หลายๆเมนูเลยนะคะ จริงๆแล้วก็คือมีแค่ตัว กาแฟสำเร็จรูปกับน้ำตาลทรายเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบ เพิ่มเป็นเมนูที่แบบเมนูที่ร้านเรามีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้บีบก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็ได้มาอีกเมนูหนึ่งแล้วนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ตัวโฟมกาแฟหรือว่าดัลโกน่าคอฟฟี่เนี่ย เราสามารถที่จะทำเก็บเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ เผื่อเราจะทำเป็นเพิ่มคือลูกค้าอยากจะได้ความแบบโฟมกาแฟเพิ่มอย่างเงี้ยจริงๆเขามีใส่แค่เป็นกาแฟกับตัวน้ำตาลทรายเองนะคะที่มาทำเป็นโฟมกาแฟแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากเนาะทีนี้เวลาที่เราทำเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะบวกเพิ่มลูกค้าไปก็ได้นะคะเพิ่ม10บาท5บาท10บาทอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะได้กิมมิคที่เราจะมาใส่ในร้านเราให้ลูกค้าได้ไปทานแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะด้วยโฟมกาแฟหรือว่าดัลโกน่าคอฟฟี่ที่เน่ทำเอาไว้อะค่ะเน่ก็ทำมาเป็นแบบ5ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะตอนนี้เราใส่ได้3เมนูนะคะแล้วก็ยังมีเหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าใช้ไม่เยอะไม่เปลืองค่ะวันนี้เน่มาแชร์เป็นสูตรดัลโกน่าคอฟฟี่แล้วก็ไทยทีดัลโกน่าคอฟฟี่แล้วก็มัทฉะดัลโกน่าคอฟฟี่ค่ะง่ายๆแบบนี้ละค่ะ